การขนเงินเข้ามาด้วย อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะเราจะยืนยันไหมคะว่า มันมี
ไม่เห็นนะครับแล้วก็ตามที่แจ้งมาก็ไม่มีเรื่องเหล่านี้หนึ่งไม่มีอาวุธนะครับสองไม่มีกำลังพลนะครับไม่มีทหารนะครับ
ข่าว
แล้วก็ ชาวเมียนมาที่เดิมจะเดินทางเข้ามาเนี่ยก็ขอยกเลิกไปไม่ได้เดินทางเข้ามาเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่เพียงแต่เอกสารทางราชการที่เขา ที่ส่งกลับไปครับ
ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่สังคมติดตามอย่างต่อเนื่องสำหรับสถานการณ์ที่กองกำลังกะเหรี่ยง KNU ได้ยึดเมืองเมียวดีตรงข้ามแม่สอดจังหวัดตากขณะที่มีผู้คนอพยพหนีภัยสงครามข้ามแดนมาฝั่งไทยต่อมานายรังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลทวีตข้อความว่าเรื่องเมียนมาอยากให้ช่วยกันติดตามอย่างใกล้ชิดครับเพราะเรื่องนี้เป็นการตัดสินใจที่ไม่ฉลาดของรัฐบาลไทยอย่างมากในการช่วยเหลืออำนวยความสะดวกขนส่งทหารของรัฐบาลทหารเมียนมาที่ยอมแพ้ไปก่อนหน้านี้และพวกทรัพย์สินเงินทองของฝั่งเมียวดีมาสู่สนามบินแม่สอดเพื่อที่จะส่งกลับไปภายใต้การควบคุมของรัฐบาลทหารพม่าต่อไปแนวทางแบบนี้นี่แหละครับคือการชักศึกเข้าบ้านล่าสุดนายปานปรีย์ พหิทธานุกรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้สัมภาษณ์ถึงกรณีเครื่องบินของเมียนมาลงจอดที่สนามบินแม่สอดนั้นเป็นเครื่องบินพาณิชย์ไม่ใช่เครื่องบินทหารส่วนเครื่องบินลำดังกล่าวขนอะไรกลับไปนั้นเป็นการขนเอกสารข้าราชการซึ่งเดิมเราคาดว่าจะมีประชาชนชาวเมียนมาที่เป็นข้าราชการเดินทางเข้ามาฝั่งไทยด้วยแต่เมื่อเขาเจรจากันได้ข้าราชการเมียนมาที่จะเดินทางเข้ามาก็ไม่ได้เข้ามาจึงเหลือแต่เอกสารของทางราชการดังนั้นยืนยันว่า 1. ไม่มีอาวุธ 2. ไม่มีกำลังพล 3. ชาวเมียนมาที่เดิมจะเดินทางเข้ามาได้ยกเลิกไปจึงเหลือแต่เพียงเอกสารราชการที่ส่งกลับไปส่วนที่มีรายงานว่าเครื่องบินลำดังกล่าวขนเงินมาด้วยนั้นนายปานปรียืนยันว่าไม่เห็นและตามที่แจ้งมาไม่มีเรื่องเหล่านี้อีกทั้งการที่ให้เครื่องบินเมียนมาลงจอดนั้นไม่ได้เป็นการชักศึกเข้าบ้าน
ปกติเนี่ยก็จะมีการขอมาเป็นประจำนะครับโดยเฉพาะเครื่องบินที่เป็นเครื่องบินพาณิชย์ครั้งนี้ไม่ใช่เครื่องบินทหารนะฮะเป็นเครื่องบินพาณิชย์แล้วก็ปกติเนี่ยทางเมื่อขออนุญาตมาเนี่ยถ้ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องเนี่ยทางกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็จะออก เขาเรียก clearance นะครับเพื่อที่จะให้ สายการบินบินเข้ามาในประเทศไทยได้นะครับและครั้งนี้เองเนี่ยก็เป็นการขอมาจากทาง เอกอัครราชทูต ของเมียนมานะครับประจำไทยนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือโดยเขาบอกว่าจะมันมีสถานการณ์ในเมียนมาแล้วก็อาจจะมีประชาชนแล้วก็ครอบครัวที่ได้รับผลกระทบนะครับ อาจมีความจำเป็นจะต้องขอความช่วยเหลือประเทศไทยเพื่อที่ในเรื่องของมนุษยธรรมซึ่งเราก็ตอบรับนะครับในเรื่องของมนุษยธรรม ซึ่งครั้งแรกเขาขอมา3ครั้งขอบินมา3ครั้งเพราะว่าคาดว่าน่าจะมีประชาชนชาวเมียนมาเนี่ย ข้ามชายแดนมาเยอะนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ปรากฏว่าไม่มีเพราะว่าเข้าใจเองนะครับว่า อาจจะมีการเจรจากันระหว่างกลุ่มที่ต่อสู้กันอยู่ ในพื้นที่ ตรงเมียนมาเนี่ยอาจจะมีการตกลงกันได้นะครับก็เลยทำให้ข้าราชการที่ควรจะต้องข้ามมาแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้ข้ามมาขนนี่ก็เป็นเรื่องเอกสารราชการนะครับซึ่งเดิมเนี่ยเราก็คาดว่าจะมีประชาชน ชาวไทยเนี่ยชาวเมียนมาเนี่ยเดินทางเข้ามาด้วยนะครับอาจจะเป็นข้าราชการนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อเขาสามารถจะเจรจากันได้เนี่ยข้าราชการที่จะเดินทางเข้ามานี่ก็ไม่ได้เข้ามามันก็เหลือแต่เอกสารของราชการนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยในทางการทูตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเทศใดเนี่ยเราก็จะไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้ว่าเป็นเอกสารประเภทไหนนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเอกสารทางความลับราชการของเขา แล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยก็ได้ผ่านชายแดนมาเรียบร้อยแล้วซึ่งก็จะมีการตรวจสอบที่ชายแดนก่อนที่จะสินค้าเหล่านั้นเนี่ยจะเดินทางมาสู่สนามบิน ที่แม่สอด หนึ่งไม่มีอาวุธนะครับสองไม่มีกำลังพลนะครับไม่มีทหารนะครับ แล้วก็ ชาวเมียนมาที่เดิมจะเดินทางเข้ามาเนี่ยก็ขอยกเลิกไปไม่ได้เดินทางเข้ามาเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่เพียงแต่เอกสารทางราชการที่เขา ที่ส่งกลับไปครับ
การขนเงินเข้ามาด้วยอันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะเราจะยืนยันไหมคะว่า มันมี
ไม่เห็นนะครับแล้วก็ตามที่แจ้งมาก็ไม่มีเรื่องเหล่านี้นะครับตามที่แจ้งมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าเรื่องมนุษยธรรม
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วพอไม่มีชาวเมียนมามาเนี่ยมันก็เหลือแต่เฉพาะสัมภาระนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอกสารทางราชการเท่านั้นเองไม่มีนะ มันไม่ใช่เป็นเครื่องบินมันไม่ใช่เป็นเครื่องบิน ทางทหารนะครับมันเป็นเครื่องบินพลเรือนนะครับเป็นเครื่องบินของเมียนมาซึ่งปกติเขาก็บินเข้าบินออกประเทศไทยอยู่แล้วนะครับอันนี้ผมว่าอันนี้ไม่มีประเด็นเลยที่ว่าเป็นเรื่องการชักศึกเข้าบ้าน
นายปานปรียังกล่าวด้วยว่าที่ผ่านมาไทยได้เตรียมการรองรับมานานแล้วและสามารถที่จะรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสงครามในเมียนมาได้ประมาณ100,000 คนส่วนหากว่ามีจำนวนมากกว่า100,000 คนผู้รับผิดชอบได้แจ้งว่าสามารถดำเนินการได้ขณะนี้กระทรวงการต่างประเทศก็ได้ติดต่อต่างประเทศด้วยในกรณีที่หากเกิดความรุนแรงและมีชาวเมียนมาเข้ามาหลักแสนเพราะไทยอาจจะไม่อยู่ในวิสัยที่ดำเนินการได้โดยลำพังจึงต้องหารือกับต่างประเทศเพื่อที่จะให้เข้ามาช่วยเหลือด้วย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ